ครับผมนายยุทธนาดิตจะมาเฉลยฟิสิกส์ข้อ 4 ครับ โจทย์ก็คือจงคำนวณพลังงานศักย์ไฟฟ้าของประจุ Q เล็กและ Q ใหญ่ เมื่อประจุวางอยู่ห่างกัน 0.3 เมตร โดย Q เล็กเท่ากับบวก 9 ไมโครคูลอมป์และ Q ใหญ่เท่ากับลบ 6 ไมโครคูลอมป์นะครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับ Q ใหญ่เท่ากับลบ 6 คูณ 10ยกกำลังลบ 6 Q เล็กเท่ากับ 9 คูณ 10ยกกำลังลบ 6 R เท่ากับ 3 คูณ 10ยกกำลังลบ 1 นะครับ วิธีทำก็นำสูตรมาเลยนะครับ สูตรของพลังงานศักย์ไฟฟ้า EP เท่ากับ KQ ใหญ่ Q เล็กส่วนด้วย R นะครับ แล้วก็แทนค่านะครับ K เท่ากับ9คูณ10ยกกำลัง9นะครับ Q ใหญ่เท่ากับ9คูณ10ยกกำลังลบ6และ Q เล็กเท่ากับลบ6คูณ10ยกกำลังลบ6นะครับ ส่วน R ก็เท่ากับ3คูณ10ยกกำลังลบ1นะครับ แล้วก็นำ3ไปตัด9เลยนะครับ แล้วก็จะได้อย่างนี้มานะครับ ได้นำไปคูณกันนะครับ จะได้ลบ162คูณ10ยกกำลังลบ3ส่วนด้วย10ยกกำลังลบ1นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นลบ162คูณ10ยกกำลังลบ2นะครับ ดังนั้นพลังงานศักย์ไฟฟ้าทั้งสองประจุเท่ากับลบ162คูณ10ยกกำลังลบ2จูลครับขอบคุณครับ